สวัสดีครับส่องกล้องมองอย่างเซียน ซึ่งสนับสนุนโดย เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายนในช่วงส่องกล้องมอง สาม ตัวตรงหา สาม ทีมน่าเชียร์ วันนี้ผมมีฟุตบอล สาม คู่มานำเสนอนะครับ เป็นเกม The Championship ทั้งหมดเลยนะครับ คู่แรกครับโบลตันวันเดอเรอร์สพบกับแอสตันวิลล่าฟุตบอลคู่นี้ครับโบลตันวันเดอเรอร์ต้องชนะเท่านั้น จึงจะมีลุ้นอยู่รอดต่อไปนะครับ ถ้าแพ้ตกชั้นทันที เสมอก็ตกชั้นประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องสู้ตายนะครับ ส่วนแอสตันวิลล่ากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีชนะมารวดในช่วงหลังยังต้องการ สาม คะแนนเต็มนะครับ เพื่อการันตีกับการคว้าสิทธิ์ในการเล่นเพลย์ออฟต่อไปนะครับ ทีมเยือนมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีแนวรุกนะครับ จัดจ้านมากทั้งจากแทมมี่อับราฮัม อันวาเอลกาซี่ วันนี้ถ้าเล่นไม่ผิดฟอร์มยังมองว่าแอสตันวิลล่าจะบุกไปเอาชนะทีมที่ค่อนข้างอ่อนอย่างโบลตันวันเดอร์ได้แม้ว่าเจ้าถิ่นจะสู้เต็มที่แต่ด้วยผลงานและฟอร์มหลังที่แย่มากแพ้มา สาม นัดติด เกมรับรั่วมากเสียไปถึง เจ็ดสิบสอง ลูก ไม่น่าจะต้านแอสตันวิลล่าไหวและโบลตันน่าจะแพ้เกิน หนึ่ง ลูกด้วย แล้วก็จะตกชั้นไปเล่นในลีกวันฤดูกาลหน้า เพราะฉะนั้นคู่นี้ น่าเชียร์แอสตันวิลล่าครับ คู่ต่อมาครับเป็นเกมระหว่างมิดเดิลสเบอร์กับสโต๊กซิตี้ มิดเดิลสเบอร์หรือว่าเดอะโบโรนะครับกลับมา ชนะสวยๆสวยๆสองเกมติดแล้วก็ทำให้ยังมีลุ้นคว้าสิทธิ์ในการเล่นเพลย์ออฟวันนี้เล่นในบ้านเจอกับสโต๊กซิตี้อันดับ สิบหก ของตาราง ซึ่งไม่ต้องกังวลกับการหนีตกชั้น ไม่มีลุ้นเลื่อนชั้นจากการเล่นเพลย์ออฟเพราะฉะนั้นมิดเดิลสเบอร์นะครับน่าจะเน้นแล้วก็เต็มที่กว่าการชนะ สอง เกมติดเรียกความมั่นใจกลับมาได้เยอะเลย วันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับก็น่าจะเป็นฝ่ายบทเอาชนะสโต๊กซิตี้ได้แบบไม่ยากแอชลีย์เฟลเชอร์นะครับน่าจะเป็นตัวทีเด็ดที่ทีมจะฝากความหวังได้เกมคู่นี้มองว่ามิดเดิลสเบอร์ครับจะชนะสโต๊กซิตี้ไม่หนึ่งก็สองประตูเพราะฉะนั้นมิดเดิลสเบอร์น่าเชียร์ครับคู่สุดท้ายเป็นเกมระหว่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนกับฮัลซิตี้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับอยู่อันดับที่สี่ก็ยังมีลุ้นเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติเหมือนกันแต่ก็ยากแล้วนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องการเก็บสามแต้มเพื่อการันตีกับการคว้าสิทธิ์ในการเล่นเพลย์ออฟส่วนฮัลซิตี้อยู่อันดับเก้าจริงๆยังมีลุ้นที่จะเบียดเข้าไปเป็นอันดับที่หกนะครับแล้วก็แรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามครับฮัลซิตี้มีปัญหากับการเล่น เป็นทีมเยือนนะครับ จะเก่งเป็นพิเศษเวลาอยู่ในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนซึ่งเล่นในเดอะฮอว์ธอร์นนะครับแล้วก็มีคู่หน้าที่จัดจ้านอย่างเดอะไวท์เกลแล้วก็เจโรดิเกสน่าจะทำได้ดีกว่าเกมอาจจะเล่นกันสูสีแต่ว่าทีเด็ดที่ขาดในการเข้าทำของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนั้นดีกว่านะครับน่าจะเป็นฝ่ายบทเอาชนะคู่มาเยือนได้จะหนึ่งหรือสองประตูเท่านั้นเพราะฉะนั้นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก็น่าเชียร์ครับสามทีมน่าเชียร์วันนี้มองไปที่เกมเดอะแชมเปี้ยนชิพทั้งหมดนะครับหนึ่งก็คือแอสตันวิลล่าครับสองมิดเดิลสเบอร์และสามเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับ